ผมจะใส่หมดขวดเลยครับ
ส้มมีประโยชน์ทั้งลูก ผลด้านในเรากินได้ เปลือกด้านนอกใช้ประโยชน์ได้ การใช้ประโยชน์จากส้ม ถ้าเราจะกินผลด้านในของส้ม และเปลือกส้มแบบนี้เราจะทิ้งก็เสียเปล่า เรานำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เราได้เปลือกส้มแบบนี้แล้ว เราจะนำไปใช้ประโยชน์อะไร จะเตรียมภาชนะที่มีฝาปิด และนำเปลือกส้มใส่ลงไปเลยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เปลือกส้มทำน้ำยาปรับผ้านุ่มกันครับ ใครที่แพ้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เราสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยครับ สูตรน้ำยาปรับผ้านุ่มจากเปลือกส้ม นี่คือตัวช่วยของเราเลยครับ คือน้ำส้มสายชู เราจะใส่น้ำส้มสายชูไปรวมกับเปลือกส้มนะครับ ผมจะใส่หมดขวดเลยครับ เมื่อเราเทน้ำส้มสายชูลงไปเรียบร้อยแล้ว เราจะปิดฝาเลยครับ และนำไปเก็บไว้ในที่ร่มเป็นเวลา 2-3 วันนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเวลา 1 คืนก็ใช้ได้ครับ ถ้าใครไม่อยากรอน้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเปลือกส้ม 1 คืนก็ใช้ได้แล้วครับ และถ้าใครจะกลัวว่าน้ำส้มสายชูมีกลิ่นเหม็นนะครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะดมให้ดูนะครับ กลิ่นของน้ำส้มสายชูแทบจะไม่หลงเหลืออยู่แล้วครับ จะมีกลิ่นอ่อนๆนะครับ ของเปลือกส้มเท่านั้นครับ และในการใช้เราจะใช้อย่างไรครับ ในการใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มจากเปลือกส้มนะครับ เมื่อเราซักผ้าด้วยน้ำผงซักฟอกเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเปลือกส้ม เราจะใช้แบบนี้กันเลยครับ เมื่อเราซักผ้าด้วยน้ำผงซักฟอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในการใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มจากเปลือกส้ม เราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่าได้ถึง 20 ลิตรเลยครับ ในการใช้นะครับ เราจะเทน้ำยาปรับผ้านุ่มจากเปลือกส้ม ลงไปรวมกับน้ำเปล่าประมาณ 20 ลิตร และนำผ้าที่เราจะซักหรือว่าเราจะปรับผ้านุ่มนะครับ ลงไปแช่และแช่ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำผ้าขึ้นจากน้ำยาปรับผ้านุ่มไปซักน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบครับ และเมื่อเราซักน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปตากแดดได้เลยครับ ลดกลิ่นอับกลิ่นเหม็นของเสื้อผ้าของเราได้ดีมากเลยครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ จากการใช้เปลือกส้มที่ไม่มีประโยชน์แล้ว เรานำมาทำน้ำยาปรับผ้านุ่ม ใช้ในครัวเรือนได้อีกหนึ่งทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำและคลิปนี้ผมได้แนะนำวิธีการใช้เปลือกส้มนำมาทำน้ำยาปรับผ้านุ่ม ใช้ในครัวเรือนประหยัดรายจ่ายได้อีกหนึ่งทาง เดี๋ยวนะครับ ผมจะบอกก่อนว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบนี้ ถ้าเรายังไม่ได้ใช้ หรือเราใช้ไม่หมด เราควรนำไปเก็บไว้ในที่ร่ม และปิดฝาไว้แบบนี้เลยครับ อยู่ได้ประมาณ 1 เดือนไม่มีการเสียครับ